ออกมาเป็นเค้กที่สวยงาม นี่บาร์นี่เอาครีมไปไหน นี่มันอะไรกันไม่โรบอด็อกอยู่เลยนะ นั่นมันเค้กของฉัน โอ้โหบาร์นี่แกเอาครีมมาตรงนี้ทำไมนะ โอ้ครีมนี่นะย่าต้องการมันพอดี โรบอด็อกแกมาทำอะไรตรงนี้ นั่นมันเค้กเหรอดูน่าอร่อย ห้ามกินเด็ดขาดมาเริ่ม challenge กันเลย ทุกคนพร้อมแล้วไปกันเลย เรามีทีมบาร์นี่กับคุณย่า และทีมแดนนี่กับโรบอด็อก เช็คคิดอะไรได้นะ เริ่มจากสิ่งง่ายๆกันทุกคนจงทำเจลลี่น้ำผึ้งงานนี้ไม่ยากเลย ย่าไม่เคยกินแบบนั้นมาก่อนนะย่านึกออกแล้วย่าต้องการขวดใหญ่ๆและก็น้ำผึ้ง เดี๋ยวก่อนน้ำผึ้งเหลือน้อยเกินไป บาร์นี่เราจะทำยังไงกันดีนะ โอ้แกจะไปไหนนะ คุณย่าต้องการน้ำผึ้งผมเจอแล้วฮะ มีผึ้งเต็มไปหมดเลย ฉันกลัวแมลงมันจะต่อยเอามันออกไป กลิ่นเหม็นอับจากเท้าจะช่วยได้ กำจัดผึ้งให้หมดเลยดูสิมันได้ผล คุณย่าไม่ต้องขอบคุณนะฮะ แดนนี่รีบใส่รองเท้าเดี๋ยวนี้เลยนะมาทำต่อกันดีกว่า เทน้ำผึ้งสดๆจากรังใส่ขวด มันมีเพียงพอสำหรับขวดใหญ่เลยนะ วิเศษมากเลยจ้า เรียบร้อย คุณย่าแบ่งน้ำผึ้งให้ผมด้วยนะฮะ แน่นอนจ้าหลานรักน้ำผึ้งมีพอสำหรับเธอด้วยนะสุดยอดเลยเทน้ำผึ้งใส่ขวดบาร์นี่เราต้องการแป้ง เทใส่ชาม มาทำแป้งกันเถอะ มันจะออกมาสมบูรณ์แบบ โอ้ไม้นวดแป้ง บาร์นี่ช่วยกันรีดแป้งนะจ๊ะ เก่งมากทีนี้ก็ตัดเป็นกลมๆนะ ใช่แล้วด้วยแม่พิมพ์แบบนี้ บาร์นี่ช่วยย่าทำเครื่องหมายบนคุกกี้ทุกชิ้นด้วยนะจ๊ะสวยงาม วางบนถาดอบ แล้วก็เอาไปเข้าเตาอบกันเลยจ้า ดูสิว่าน่ารักแค่ไหน โอ้โหคุณย่ากับบาร์นี่ทำอะไรน่ากินน่ากินจังเลย โอ้เราจะทำอะไรเจ๋งๆเหมือนกัน โรบอด็อกฉันต้องการน้ำอัดลม ใช่แล้ว เอามาเลย เทเมลเทนดิว เยี่ยมมากมันได้ผลจริงๆ ทีนี้ผสมให้เข้ากัน ใช่แล้วจะเรียกกลายเป็นสีน้ำเงินต้องแบบนี้สิ เจ๋งเลย สุดยอด เอาล่ะต่อไปใช้แม่พิมพ์ซิลิโคน บีบน้ำเชื่อมช็อกโกแลตลงไป ใส่ลงไปในแม่พิมพ์เลย ใช่แล้วสุดยอด เรียบร้อย โรบอด็อกขอความเย็นหน่อยสิ โอ้โหมันเซ็ตตัวแล้ว จากนั้นเอาออกจากแม่พิมพ์กัน โรบอด็อกทีนี้ทาสีตัวนักของเราจากช็อกโกแลตให้เป็นสีเงิน ใช่แล้วแบบนี้ยิ่งดูเหมือนของจริง แต่จริงๆมันคือช็อกโกแลต ใส่ลงไปในเจลลี่ทั้งหมด โรบอด็อกทีนี้แกต้องแช่เจลลี่นะ เก่งมากเลยพร้อมแล้วสุดยอดทีนี้ก็ปิดฝาแล้วคุณย่าเป็นยังไงบ้าง คุกกี้ของย่าเสร็จแล้วได้เวลาออกจากเตาอบเยี่ยมมากบาร์นี่ดูสิอุ้งเท้าของแก เอาคุกกี้ใส่ลงไปในเจลลี่มันจะยิ่งอร่อย น่ากินเวอร์ ทีนี้ก็แช่แข็งด้วยสเปรย์ เรียบร้อย จากนั้นก็ติดอุ้งเท้าและก็หูไหมพรมกับขวด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือก๊อปปี้ของบาร์นี่ โอ้ย่ารู้สึกเหนื่อยเหลือเกินอยากจะงีบสักหน่อย เยี่ยมไปเลยในเมื่อคุณย่ากำลังหลับ นี่ก็คือโอกาสกำจัดคู่แข่ง มาแอบเทเจลรสเปรี้ยวใส่เจลลี่ของคุณย่ากันงานนี้ต้องสนุกแน่นอน มาดูว่าจะเป็นยังไง เอาล่ะมาดูกัน ทุกคนทำอะไรมาบ้างโอ้ดูน่าสนใจจริงๆเจลลี่กับตัวน็อต มันแปลกมากมาลองกันเถอะ โอ้มันทำมาจากช็อกโกแลต ไอเดียดีมากๆต่อไปมาชิมเจลลี่แสนน่ารักกัน บีบขวด ออกมาแล้วโอ้โหในนี้มีคุกกี้ด้วย สุดยอด และรสชาติก็ ดีมาก โอ้ยเปรี้ยวจังเลยอ่ะ หน้าฉันบูดเบี้ยวไปหมดแล้ว เจลรสเปรี้ยวใช้ได้ผลเสมอ ฉันรับไม่ได้นี่มันห่วยแตก ผู้ชนะก็คือแดนนี่กับหุ่นยนต์สุนัข โอ้เย่ได้ยินไหมเราเก่งที่สุด ทุกคนพร้อมจะเห็นแบบทดสอบต่อไปหรือยัง ครั้งนี้จะยากกว่าเดิมนั่นก็คือ พิซซ่า มาเริ่มทำอาหารกันเลย บาร์นี่แกทำให้อยากมีความคิดดีๆมาทำพิซซ่ารูปกระดูกกันเถอะจ้า มาเริ่มกันเลย เราจะทำกระดูกจากแป้ง ทีนี้เหลือแค่ต้องใส่ไส้ โอ้โทษทีนะจ๊ะบาร์นี่แต่ว่าเชฟไม่ชอบอาหารสุนัขแน่ๆเรามาใช้ซอสกันดีกว่า ใช้ซอสมะเขือเทศบีบออกมา และก็ใช้ช้อนเกลี่ย ต้องแบบนี้สิเกลี่ยให้ทั่ว และทีนี้ก็บานี่ไม่เอานะย่าจะไม่ใส่อาหารสุนัขในพิซซ่านะ ใส่ชีสดีกว่า ทีนี้ก็ถูลงไปในพิซซ่า ดีจัง ต่อไปก็ถึงเวลาของเปปเปอโรนี ขอบใจจ้ะเด็กน้อย วางลงพิซซ่า และจากนั้นก็เปิดเตาอบและเอาเข้าไปอบกันเลย ปล่อยให้มันสุก ฉันรีดแป้งเสร็จแล้ว สมบูรณ์แบบ โรบอด็อกมาทำแป้งโดหลากสีกันเถอะ มาช่วยกันนะ โอ้ ฉันต้องการโหมดนี้พอดีเลย เจ๋ง มันได้ผลจริงๆ มันทำให้ฉันนึกถึงอมยิ้ม นึกอะไรเจ๋งๆได้แล้ว โรบอด็อกย้อมผมคุณย่าสิ โอ้เกิดอะไรขึ้นไม่นะ ผมของย่ามันกลายเป็นหลายสี ย่าดูเหมือนตัวตลกเลย เอาล่ะช่างเถอะ ตลกจังเลยอะ โรบอด็อกทีนี้เราต้องการวัตถุดิบสำหรับไส้ แกมีอะไรเสนอบ้างอะโอ้โห ตะกร้าเต็มไปด้วยขนมทั้งนั้น มาเริ่มจากโอริโอสีแดงกัน ต่อไปก็เป็นเยลลี่ ใช่แล้วราดซอสสตรอเบอรี่ด้วย พิซซ่าขนมหวานของเราพร้อมแล้ว งั้นก็มาตรวจสอบพิซซ่าของเรากัน มันสุกแล้วเหมือนกัน ถึงเวลาออกจากเตา บานี่ลองดูสิ เดี๋ยวย่าเอาเตาอบไปเก็บก่อนนะจ๊ะ แกคอยดูพิซซ่าด้วย เวลาฉันเบื่อจะรอแล้วนะ ถึงเวลาชิมแล้ว บานี่ย่าเผลอแค่แป๊บเดียวแกก็ทำพังหมดเลย โอ้กินให้อร่อยนะคะเชฟ แล้วนี่คืออะไรพิซซ่าดูน่าสนใจ แต่เนื้อนี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้ยเหม็นเป็นบ้าเลย มันคืออาหารสุนัข ฉันจะไม่ลองเด็ดขาด แล้วนี่คืออะไร พิซซ่าหวานหวานลองสักชิ้น กลิ่นก็หอมและรสชาติก็อร่อยมากเลย เก่งมากทุกคน และอีกครั้งพวกเขาชนะอีกแล้ว โอ้เย่โรบอด็อกไม่อยากจะเชื่อเลย เราชนะอีกแล้ว เจ๋งสุดๆ ในครั้งนี้ทุกคนจะต้องทำแพนเค้ก นั่นมันสบายมาก ย่าทำแป้งเสร็จแล้วจ้า บานี่ครั้งนี้เราต้องชนะนะ โอ้นั่นไงกระบวย ขอบใจจะเด็กดี ตักแป้งใส่กระทะ และมาทำแพนเค้กรูปหมีกันเถอะ แพนเค้กดูน่าอร่อยจริงๆย่าคือมืออาชีพในเรื่องนี้ บาร์นี่ดูนี่สิว่าย่าทำอะไร อุ๊ย โอ้ ขอโทษนะจ๊ะ ต้องทำความสะอาดสักหน่อยก่อนจะเอาใส่จาน ติดหูแล้วก็ต้องมีจมูกด้วย เพิ่มรายละเอียดเล็กๆน้อยๆด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลตพร้อมแล้วจ้า แดนนี่เป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เท่าไหร่ฮะ เรากับโรบอด็อกทำได้ดีกว่าแน่นอน มาเริ่มกันเลยดีกว่า คุณย่ายังมีแป้งเหลืออยู่ บีบน้ำเชื่อมใส่ลงไป โอ้ดูนั่นสิ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันด้วยอะ ตอนนี้มีรสของกีวีด้วยสุดยอด หัวหมูนิดหน่อยต้องชิมก่อนโอ้โหอร่อยจัง ทีนี้ก็มาทำแพนเค้กกันเถอะ เทแป้งใส่กระทะ แพนเค้กออกมาใหญ่มาก โรบอด็อกดูสิ สวยจังเลยอะ เอาล่ะทีนี้เราต้องการครีมสีเหลือง มาวาดรายละเอียดที่จำเป็น ดูสิ มันทำให้นึกถึงไมโครชิปเลยใช่ใช่โรบอด็อกแบบนั้นแหละ ทำได้ดีมาก เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเราไม่ควรใส่สิ่งนั้นลงไปในแพนเค้กนะ หยุด ต้องรออีกนานแค่ไหนเนี่ยฉันหิวมากๆมากินแพนเค้กกันเถอะ เยี่ยมเลยฉันคือแฟนตัวยงของแพนเค้กมาเริ่มจากจานนี้กัน มันดูน่ารักมาก มาลองกันเถอะ อร่อยจริงๆ และนี่คืออะไร ฉีกออกชิ้นเล็กๆ โอ้ อร่อยมาก แล้วสิ่งนี้คืออะไรเนี่ย อะไรเนะไมโครชิปบนแพนเค้กเหรอมันคือช็อกโกแลตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย มันคือไมโครชิปจริงๆ แบบนี้ไม่โอเคคุณย่าและบาร์นี่ชนะ ในที่สุด เราชนะแล้วบาร์นี่เราทำได้ ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราแล้วเจอกันใหม่นะบาย